สวัสดีครับทุกคนครับ ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยนะครับ กับมหากาพย์ Moderna นะครับ หลังจากที่เราชาวไทยนะครับ ที่ได้จองนะครับ จองด้วยเงินของตัวเองนะครับ ไปเนี่ยไม่ต่ำกว่าครึ่งปี บางคนเกินครึ่งปีด้วยนะครับ และมีการเลื่อน ถึง 2 รอบนะครับ สุดท้ายนะครับมีหมายกำหนดการมาแล้วนะครับว่า Moderna เนี่ยจะลงจอดนะครับ พร้อมเครื่องบินนะครับ สายการบินลูฟฮันซ่านะครับ เที่ยวบินนะครับ LH 772 ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ เป็นวันเดียวกับที่มีกำหนดการเปิดประเทศเลยนะครับ ช่างมีความพอเหมาะพอเจาะอะไรมากๆนะครับ ข้อมูลมีการ เปิดเผยออกมานะครับ ว่าองค์การเภสัชกรรมนะครับ ร่วมกับบริษัทซิลิกฟาร์มานะครับ ได้ร่างจดหมายนะครับ เข้าไปที่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ที่จะทำการขอ เข้าไปตรวจรับนะครับ แล้วก็มีการนำคณะผู้บริหารนะครับ ของโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ กับการที่เป็นตัวแทนที่รับจองนะครับ แล้วก็รับเงินจากประชาชนนะครับ ที่มีการสั่งจองผ่านเครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ถามว่ามาเท่าไหร่นะครับ เบื้องต้นนะครับ มีข้อมูลว่าในล็อตนี้นะครับ มีการจัดส่งมา 560,000 โดสนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นปริมาณประมาณ เทียบล็อตแรกเนี่ยประมาณไม่ถึง 30-40% นะครับ แล้วก็คงจะมีการทยอยเข้ามานะครับ ซึ่งเชื่อว่านะครับ ตามหลักเวลา vaccine เข้ามาเนี่ย มันจะมีมาตรการในการตรวจสอบสุ่มตรวจนะครับ ถึงมาตรฐานของ vaccine เนี่ย ซึ่งเท่าที่ผ่านมาหลายๆล็อตเนี่ย หลายๆยี่ห้อที่มีการนำเข้ามาใหม่ ก็จะมีกระบวนการในการตรวจสอบมาตรฐานอยู่ประมาณเกือบๆสัปดาห์ ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับความเร่งรีบนะครับของการฉีด ซึ่งผมเชื่อว่า Moderna เนี่ยจะต้องเร็วกว่า vaccine ฟรีที่รัฐบาลจัดให้แน่นอน เนื่องจาก Moderna เนี่ยมันมีการมีส่วนได้ส่วนเสียของประชาชนที่วางเงินจ่าย นะครับ แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็ได้รับแรงกดดันค่อนข้างมากนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่พ้นภายในอาทิตย์แรกเนี่ยนะครับ น่าจะมีการ ติดต่อนะครับ จากทางโรงพยาบาลเอกชนนะครับ เขาคงจะรีบจัดสรรโดยเร็ว ซึ่งตอนนี้ คงจะรีบจัดสรร คงจะจัดสรรเรียบร้อยแล้วนะครับ คงรู้อยู่แล้วว่า 560,000 โดสเนี่ย ใครได้เท่าไหร่ สัดส่วนก็ตามที่ จัดแจ้งจัดซื้อกันเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นคือทุกท่านนะครับที่รอคิวอยู่อย่างใจจดใจจ่อนะครับ ก็อาจจะ ติดต่อเข้าไปกับทางโรงพยาบาลต้นสังกัดที่เราจ่ายเงินจองเอาไว้ นะครับ หรือผมก็คิดว่าไม่น่าช้านานนะครับ ก็จะคงมีการแจ้งผ่าน SMS หรือว่าอะไรก็แล้วแต่รูปช่องทางในการที่เราสื่อสารกับทางโรงพยาบาลว่า ท่านจะอยู่ในล็อตเมื่อไหร่ นะครับว่าอยู่ในคิวของเดือนนี้เลยไหมนะครับเพราะว่า 500,000 โดสเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มากนะครับเมื่อเทียบกับปริมาณยอดสั่งจองทั้งหมด นะครับก็หวังว่านะครับทุกคนที่ รอคอยนะครับ Moderna เนี่ยก็จะได้รับการฉีดโดยเร็วนะครับหวังว่าจะได้อยู่ในล็อตแรกๆกันทุกๆคนนะครับส่วนใครที่อยู่ล็อตหลังนะครับก็ไม่ต้องตกใจอย่างที่ผมเคยทำคลิปมาแล้วนะครับลองดูสถานะของตัวเองนะครับว่า รอแบบไม่เคยฉีดหรือเปล่านะครับอันนั้นก็คงต้องรีบหรือเป็นเข็มกระตุ้นถ้าเข็มกระตุ้นเนี่ยก็ใจเย็นได้นะครับเพราะว่ารีบร้อนฉีดไปนะครับก็ต้องไปกระตุ้นซ้ำเร็วขึ้นนะครับสู้แล้วเก็บ ช่วงเวลาให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ในวันที่เราต้องการจริงๆและเป็นประโยชน์กับเราจริงๆนะครับ ข้อมูลก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับ Moderna นะครับ vaccine Moderna นะครับ vaccine ชนิดใหม่นะครับของ covid ที่กำลังจะเข้ามาในเมืองไทยวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับ ถ้าข้อมูลเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเช่นเคยนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ